ทุกคน ดูนี่ มันเกิด รอบสองแล้วสิ่งนี้ แมวน้อยยืดเส้นยืดสาย แมวของผมยืดเส้นยืดสายน่ารักมากแล้วตอนนี้น้องก็ดุกดิกด้วย แต่ก็คิดว่าน้องตุยไปแล้วนะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วี เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นน้อง ลืมตาด้วยนะดูเหมือนว่าน้องตอนน่าจะ หลับแบบตาลืม อุ้ยพี่ว่าน้อง เอ๊ะนายขอดุกดิกดุกดิกหนูหนูหน่อยยุ้ย ยุ้ย แอกอุ้ยน่ารักนี่ก็คือ part 2 part 2ก็หาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน รู้ไหมว่าอันนี้คือนิ้วอะไรเอ่ย เฉลย นิ้วชี้ นิ้วชี้ที่มันเป็นแบบนี้
ดูเหมือนว่าน้องตะข้อน่ารักสุดๆ
บายจบแค่นี้แหละ